ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู บูชา แล้วก็หล่อ รูปหล่อ แล้วก็เหรียญกตนะครับผม โอ้ครับ เป็นของหายากนะครับ ครับ วันนี้นานๆจะมีครบชุดนะครับผม นี่ครับ อันนี้บูชานะครับ บูชากต1ครับผม นี่ครับ โค้ด หายากเลยนะครับผม ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับผม นี่ครับ อันนี้รูปหล่อด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่าง ครับ นี่ครับรูปหล่อ อันนี้รูปหล่อ อันนี้เหรียญนะครับผม กต1